ยอมแพ้เถอะแก๊งค้าอาวุธ ไม่งั้นแกจะตาย เฮ้ยพวกเรามีของที่ดีกว่าอยู่แล้ว เราไม่มีทางแพ้หรอกนะ แต่พวกนายไม่มีเกราะเลยนะ ถึงแม้เราจะไม่มีเกราะแต่เราป้องกันตัวเองได้ใช่ไหมเพื่อน ใช่ใช่เราป้องกันตัวเองได้ งั้นก็ ลุย โอ้อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันกองทัพเราไม่มีวันน้อยนะ โอ้ย อุ้ย โอ้ไม่นะ เอ้ย โอ้ อ้า ปืนสายไฟไม่ได้ใช้เลยอะ ตูม โอ้ยอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน อ้าว สายไฟสายไฟ อ้า นี่กองทัพเราไม่มีวันน้อยนะ ใช่กองทัพเราไม่มีวันน้อยนะจะชักจะตายอยู่แล้วเนี่ย เออแล้วถังแกมีหน้าที่อะไรทำไมแกไม่ช่วยยิงใครเลย เออ ไปหมดเลย อ้าย กูข้างหลัง เตรียมตัว ยิง หน้าหัวโคมอ่ะ ถอยไปถอยไป ชี้ ยิง เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ นี่ อะไรกันเนี่ย ท่านหัวหน้า ฉันจะมี แก๊งปืนครองโลกของแกไม่มีวันได้อยู่รอด เรามีหน้าที่ล้ำสมัย ท่าน เราโอ้ไม่เราก็แค่ กำจัดมันได้แค่นั้นเองลุยลุยลุย โอ้ อา โอ้ เอ้ย ไม่ตายซะเถอะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันกำลังจะถูกฆ่าแล้วเนี่ย จะไม่เข็ดใช่ไหม โอ้ ถึงแม้เราจะไม่มีสิ่งของแบบไหนแต่ ยายเสก เป็นซอมบี้ได้ไงวะเนี่ย ทำไมมันเกิดใหม่ได้ตลอดเวลาเลย เกิดใหม่ได้ตลอดเวลาเลย
แล้วฉันจะเกิดมาทำไมเนี่ยแขนก็ไม่มี
เอ๊ะ โง่จริงๆ
แขนฉันก็ไม่มีฉันจะทำอะไรได้
เฮ้ยแต่ว่าเรามีวัคซีนซอมบี้อยู่นี่นะอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว วัคซีนซอมบี้เหรอ อู้ ก่อนอื่นละกัน เอา เอ้ยอย่าใช้วัคซีนนั้นแต่ผมฉีดเข้าไปในร่างกายผมแล้ว มันคือทางเลือกทางเดียว วิธีแพร่เชื้อ มันคือวิธีแพร่เชื้อ อย่าทำแบบนั้น มันใช้ไม่ได้โอ้ย นายจะควบคุมสติตัวเองไม่ได้ เออ เชื้อยาซอมบี้ อู้ นี่ฉัน ตายซา ดี โอ้ พลึกคุบได้เป็นไรไหม ผมไม่เป็นไร แต่คนขับดูสิ ก้อง เอ้ย ไม่ดี ไม่ไหวแล้วเว้ย แพ้ก็แพ้
คุยกันรู้เรื่องนะเดี๋ยวนี้เรา
ยิงไอ้ชัดก็ทีมเราก็ไม่ชนะอยู่แล้ว ลาก่อนลูกเสียคนร้าย อย่าทำแบบนั้น โอ้ ทำไม โอ้ขอโทษ ขอโทษขอโทษ โอ้มันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้น่ะ โอ้ ไหนๆแล้วก็ชนะแล้วเว้ยนะ ถอยกันเถอะ เอาไอ้นี่ไปรักษาด้วย ไปกันไปกันไปกัน ไปได้ไปได้ โปรดติดตามตอนต่อไป